หน้ามา
3 2 1เต้เปิดคลิป
สวัสดีครับ ผมเตอเทสวันนี้เราอยู่กับ Bighome Channel อ้าว ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ไม่เป็นไรครับไปแล้ว <laughs> ใจเอาไม่ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับพี่เต้กับกูเองพี่คม Channel
ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับ Tay_hothead เป็นใคร ถ้าทุกคน
ใช่คนนี้เป็นแบบ
ดูที่ช่องนะครับ ก็จะพบกับชายคนหนึ่งที่ไม่เคยออกคลิปเลยนะครับแปะอยู่ข้าง
คน ใช่ วันนี้เราอยู่เกมที่มีชื่อว่า
แต่ไม่ต้อง
RB Battle นะครับ RB Battle ต้องสะกดให้ถูกด้วย R B B A T T L E S
เกินไป
<laughs> ก็เกมนี้มันแบบเป็นมินิเกมอะนะ
นะครับ
เดี๋ยวเอาค่อยอธิบาย ในคลิปแล้วกัน อ่ะ เริ่มเลยกดเอา AFK ออก แหวก อ่ะ มาละ นี่เต้อ้าว เต้ลืมเอา AFK ออกอ่ะ
ฮะ ออกแล้ว
ยังไม่ ยัง
สำหรับมินิเกมนี้ เป็นมินิเกมยังไงครับ
กำลังมินิเกมนี้มันเป็นยังไงเหรอครับ อ๋อ กูเขียนสคริปต์ไว้ละโอเค เดี๋ยวพวกมึงไปอ่านเองแล้วกัน จบ
เดี๋ยวมินิเกมนี้นะครับ เล่ามาครับ แนวครับผม
อ๋อ ก็แค่ทำลายฐานแค่นั้นแหละทำลายฐานฝั่งตรงข้าม
โอเคครับแล้วอยู่ตรงไหนครับเนี่ย อยู่ตรงไหนโอ้โห
ไอ้เต้
ผมมองไม่เห็นฐานเลย
คือ มึ งไม่ได้เกิด มึงเกิด AFK อยู่เปล่า ก็เกมนี้ก็ง่ายๆนะครับ
โอ้โห
พี่น้องก็แค่ทำลายฐานฝั่งตรงข้ามอ่ะ โดยทำลายเสาหรือว่าจะทำลายผู้คนก็ได้ยิงคนก็ได้โดน damage เหมือนกันอ่ะ แต่ว่าเราก็ต้องหลบไปด้วย เนี่ยมันชอบสาย แล้วก็ต้องทำลายป้อมตรงนู้นด้วยเนี่ยป้อมตรงเนี้ยต้องทำลายด้วยนะครับทุกคน ไม่งั้นเราจะถูกโดนโจมตีหนักกว่าเดิม ตอนนี้เสียมพูได้เปรียบอ่ะแต่ทีมกูเสียเปรียบ โอ้โคตรสุดยอดเลย
ยิงไปแล้วครับ
โอ
ว่ายังไง้ครับพี่โฮมว่ายังไง
อ๋อ
ผมก็จะอยู่เรื่อยๆ
กำลังจะตายห่าครับกำลังจะตายห่า โอ้ตรงกากบาทเราต้องยิงตรงกากบาทด้วย
ฐาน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 โอ้ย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 
ฐานกูกำลังจะไปแล้วเนี่ยเฮ้ยเอ้ยรีบทำลายตรงนี้ก่อน ทำลายป้อมตรงนี้ก่อน
เออ
ต้อง reload อีกอะไรอีกวะ อะเต้มันอยู่สีอะไรเอ้ยเต้อยู่สีอะไร
เออ
เอาเฮ้ยตก อ๋อใช่ถ้าตกลาวาคือตายเลย
เรียบร้อยครับ
นั่นแหละ ปัญหา
ว่าไงครับฝั่งนู้น
โอเคกูดูพี่เต้ดีกว่าพี่เต้อยู่ปะเนี่ย เฮ้ย
อยู่ครับอยู่
แต่ว่าเมื่อกี้นี่คือเห็นมึงแล้วมันมึงไม่อยู่อะ พี่เต้อ้าว เต้ลืมเอาเอฟ
ยิงมาแล้วครับ
เอาละครับพี่เต้
ยิงมาแล้ว
เฮ้ยที่กูกำลังจะพังแล้วว่ะเฮ้ย
เอ
เฮ้ย
อ
เฮ้ย เฮ้ยพี่เต้ทำอะไรกู
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ๋อครับเหลือกัน3คนเต้และเพื่อนหนึ่งแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเอาไปแล้ว
เออ
เอากำลังจะไปละ ไป
ยิงฐานตรงนั้นใช่ไหมครับผมได้ครับได้
แล้ว
โอ้ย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 
ไปแล้วเอาเต้ทางตกนะตกคือถ้าก็ตายนะ
โอเค
จบ ทิ้งกูไป
ว่ายังไงครับ Bighome
ทำไมคุณทำกับผมอย่างเงี้ยฮะไม่เข้าใจเลยอะฮะครับคุณ
เอ้าอวตารเปลี่ยน
ฮะ ผมไม่เข้าใจเลยอะ ฮะคุณครับผมไม่เข้าใจ
อวตารเปลี่ยน
แล้วมันเปลี่ยน skin นะกูจำได้ว่าตอนแรก skin อะอะไรอะเดี๋ยวตอนแรกกูจำได้ว่ามึง skin ไอหัวนั่นน่ะไอหัวแมวอะไรทั้งอย่าง
ผมว่า Roblox ผมน่าจะมีปัญหาครับ
อ๋อครับ
เกมที่สองครับ
สะดุดด้วยเสียงเมื่อกี้นี้
สำหรับเกมนี้ น่าจะเป็นเล่นเป็น
บอลลูป
แนว Free for All
เออ
อ๋อเป็นเกมที่แบบ
ก็คือเราต้องชนอ่ะเออ
ใครเหลือคนสุดท้ายชนะครับเราอยู่ตรงไหนเอ่ยโอเค
แต่กูจะชนมึงคนแรก เอ้าเมื่อกี้นี่เพื่อนโง่ดันตก เกิดมาตกเลย โอเคทุกคน โอเคสวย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 
โอ้ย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 
พี่เต้อยู่ไหน อ้าวพี่เต้ เอาอะไรวะ โอ้โหสองเด้งเลยสองเด้งเลยกูอ่ะสองเด้งเลย
โอ้ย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 
สองเด้งเลยนะ มาดิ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 
เออล่วงไปหนึ่ง
เอ้ยเอ้ย
อุ้ยอู้
บังคับยากมากเลยอ่ะ กูอยู่ตรงกลางไว้ก่อน ระแวงไว้
เอาตรง กลางเหรอ
โอ้ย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 เกือบตกครับเกือบตก
ล่วงไปหนึ่ง
ใกล้ตายเลยอะถ้ากู ให้อีกรอบนึงกูตายแน่นอน
เออล่วงไป
เอ้ย พี่เต้มาเลย
อุ้ย Bighome ว่ายังไงครับ Bighome
เออมาเลยมาเลยมาเลยเออพี่เต้เต้ เต้ครับ เอ้ยเอ้ยอ้าว
<laughs> เออ
อะไรวะ
เอา
พี่เต้
ล่วงไป
เต้ พี่เต้
โอ้ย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 
พี่เต้
ผมพยายาม
เต้เหลือหัวใจเดียวแล้วนะครับ
อู้ เออ มา
อ้าวอยู่ทีมเดียวกับเต้ Dodgeball
Dodgeball
เออเกมนี้น่าจะรู้นะ
เอ่อ
เกมนี้ไม่เคยเล่นอ่ะกูไม่เคยเล่น
ไม่เคยเล่นครับ
เล่นมานานแล้วแต่ยังไม่เคยเล่นมา
Dodgeball
กูไปหยิบบอลอันซ้ายสุดนะ ไป วู้ โยนไปเอ้ย โดนไหมไม่โดน โดนป่ะโดนป่ะ เฮ้ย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 เอาแล้วเอาแล้วไงเอาแล้ว
เออไม่โดนเว้ย
ไม่โดนต้องปาให้แรงๆอ่ะ
อืม
ต้องกดค้างไว้ต้องกดค้าง
เอ้า
เฮ้ย
เอ้ย
เขาป่ากันยังไงวะไม่เห็นหัวใจลดเลย
<laughs> หัวใจไม่ลดนะครับ แล้วลูกบอลอยู่ฝั่งนู้น
เออ เอาเฮ้ย
โอ้
อะไรกันวะ
บอล
เฮ้ยกิ้งมาฝั่งนี้กิ้งมากิ้งมากิ้งมากูบอกให้กิ้งมา
ครับ ตอนนี้นะครับ ดูเดือดเลือดพล่าน
มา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  กระปอใส่มึง
Dodgeball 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 ก็ประ
อ๋อเต้ต้องชาร์จพลังจนสุด
มาณว่าแบบปาใส่
เต้ต้องชาร์จพลังให้สุดถึงจะปาได้อ๋อเข้าใจละเข้าใจละ
เอ้า ก็ว่าอยู่ โอเคครับ เราเกิดการเรียนรู้ครับ
เกิดการเรียนรู้
โอ้ย อ้าว
โอเคกูสไลด์แม่งเลยกดสไลด์
เห็นโดนเลย
โอเคโอเคโอเคสวยสวยสวยเอาเฮ้ยเพื่อนบังโธ่
เอ้า เมาส์ไม่ดี เป็นสี เอ้า
เฮ้ยขอคุณลูกบอล ดีมาก เอ้าอะไรวะ
นี่
อ่ะโดนละ
เนี่ยมัน อะไรครับเนี่ยชาร์จนานไม่ได้เหรอครับเนี่ย
ต้องชาร์จนานต้องให้ถึงขีดเขียวก่อนอะถึงจะได้
โอเคครับ
ถ้าขีดแดงไม่ได้ไง
ผมปาไม่โดนสักคนเลยครับ เยี่ยมไหมครับปาไม่โดนชาวบ้านสักคนเลย
อ๋อแต่ว่าอย่าชาร์จนานจนเกินไปไม่งั้นจะติดคูลดาวน์มันจะสตัน
มันจะสตัน โอ้โหแล้วบอลอยู่ฝั่งเขาหมดเลยอะ
อะไรกันวะ
ไม่แฟร์เลยทีมฝั่งตรงข้ามอะไม่แฟร์ไม่แฟร์ไม่แฟร์
เอ้ยเอ้ยขอลูกบอลอ้าว
เอ้า finish เอาแล้วใครชนะ
ฮะ ฮะ
ใคร
เอาใครชนะ เอา
อ๋อเราชนะว่าเรายิงโดนสองรอบอ๋อ เย้ดีใจดิรออะไร
ผมนี่งงเลยครับยิงไม่โดนสักรอบ มาแล้วครับเกมที่สี่นะครับผม
สามใจเย็น หรือสี่วะ
อ้าวสี่เนี่ยเหรอ
อ๋อสี่ไม่ก็สามเออช่างแม่งเออ
สี่สี่ สี่ครับสี่
ลืมแล้ว
ช่างครับ
อ่ะเกมนี้ Hunger Game
ทั้งเกมครับ
ก็ ง่ายๆนะ
Break the Loot Box Last One Alive Win คนที่เหลือสุดท้ายเหมือนให้ คล้ายๆกับ
เออในหนังเรื่องอะไรอะ
ไปทุบก่อนตรงกลาง
Hunger Game ไงหนังเรื่องนั้นอะ
คนเหลือสุดท้ายประมาณนั้นครับใช่ Hunger Game
ทุบ
ทุบ
ได้ปืนมา
อืม
ยิงมึงก่อนแล้วคนแรก
อุ้ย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 
อุ้ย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 มีคนยิงมาเอ้ยอุ้ยอุ้ย
หนีก่อนครับหนีก่อน
อุ้ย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 ไปดีกว่า เดี๋ยวเก็บของเพิ่มก่อน
เกลียดมุมกล้องครับ เก็บมุมกล้องเหลือเกิน
ใช่ตอนแรกกูก็ไม่ชินนั่นแหละแต่ว่าถ้าเล่นบ่อยๆมันจะสนุก
เก็บ เก็บ Inventory full
มาเลย มาเลยมาเลยมาเลย มาเลยมาเลยมาเลย
อุ๊ย
เออสวย เอ้ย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 ปืนนี้มันแรงก็จริงแต่ว่า เก็บมันยิงยาก
ปืนย้อยยังไงล่ะ โอ้ปืนอะไรครับเนี่ย
โอ้ โดนกูลดไป15โอเคโอเคกูเอาปืนข้างบนก่อน เอ้ยมาเลยมาเลยเออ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 โอ้ยกูดีก่อนเลือดกูเลือดกู
โอ้ไม่โฮมไปไหน Bighome
แต่อย่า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  โอ้โอ้มีคน
ไปเพื่อนจัดไป
มีคนเกรียนมีคนเกรียนมีคนเกรียน เอ้ย
เอ้ยฟาด
เอ้ยยิงไม่โดน
Bighome
เอาแล้ว
เอาไง Bighome
เฮ้ย
Bighome ได้ปืนหนีก่อน
เอาแล้วเอาแล้วไงเอาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจอคนเจอคน
เอ้ยเอาเฮ้ย เต้ เก็บปืนก่อนรีบเก็บปืนเลย เอาปืนสีเขียวดีกว่าปืนสีเขียวแรงปืนย้อย โอเค มาเลย
วิ่งไล่ตบชาวบ้าน
จะมาก็มาจะมาก็มา
วิ่งไล่ตบชาวบ้าน simulator
มาดิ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 ผมพร้อมแล้วผมพร้อมแล้ว
ผมก็เจอ
มาเลยมาเลย จะหนีอะไรเล่าเออจริงคนจริงอ่ะเขาไม่หนีคนจริงอ่ะเขาไม่หนี นะอ้าวมีคนตามมา มีคนตามมามีคนตามมาเอาแล้วพี่เต้ เต้พี่เต้พี่เต้ อ้าว
เห็นว่าคนรถ
เฮ้ยโดนอย่างนั้นก็โดนรอบหนึ่ง
โดนเหรอโดนไอ้นิดเดียวนิดเดียว Bighome เหรอ
รีบหนีเลยรีบหนีเลย เลือดคือ จะไปแล้วเนี่ย ไล่ตามไม่ทันดิครับไล่ตามไม่ทันดิ
Bighome
ไล่ตามไม่ทันดิครับ
มันวิ่งไม่ได้เนี่ย Bighome
ดีแล้วดีแล้วแบบเนี้ยดีแล้วดีแล้ว
ผมจะตามคุณไป Bighome Bighome เอ้ย Bighome
เอ้ย
นะ Bighome เนาะ
เอามึงไปไฟกับคนนู้นไปเถอะ เอ้ยปืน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 เออสวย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  สวยสองปืนเลยเออสวย มาดิมาดิมาดิมาเลยมาเลย มาเลยไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกเออมาดิมาดิเออเออเออสวยแต่เลือดกูอะไม่สวยละ กูโดนอีกครั้งนึงกูตาย
ว่าไงล่ะ Bighome
โอเล่ตี มาดิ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 
อิน
มาดิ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 
ยิงมายิงมา
อ๋อ
ยิงมาเรื่อยๆเอา
แผนหนึ่งใช่ไหม
เฮ้ย มีปืนสองก็บอกเลยเหรอ
เออเอ้ยจะจุกไปอีกนานเท่าไหร่วะ
ยิงมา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 เรื่อยๆอ่ะเออ อ้าว
อ้าวจบแล้ว จบแล้วใครชนะใครชนะ
finish คงไม่ใช่ผม
อ้าวเฮ้ย หรือว่ามันดูตามคิววะ
เลือดเยอะสุด
อ๋อ
อืม
อาจจะดูแบบตามคิวอะไรแบบนี้
ตามทำไมต้องตามคิว Free for all Lava Escape
โอ้โหทำให้มันตื่นเต้นมาก เลย
Get to the top ใครขึ้นไปสูงสุดก่อน
อ่ะเกมนี้ก็ง่ายๆนะก็แค่หนีลาวา
อย่าโดนลาวา
หนีลาวาแค่นั้นแหละจบ
ประมาณนั้นครับ
ง่ายไหมง่ายไหมเออง่าย
ลาวา ง่ายแหละ ไปครับ
ง่าย ง่ายแต่ว่ามึงลองปากกลัวดิโอเคมึงจะรู้สึก จำมึนมึงจำมึน ไปทางนี้
โอ๊ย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 แหลก
จำได้ เปิดมาไปทางนี้แมป แล้วก็มาก็ไปทางนี้ เกมนี้ก็โดด2ขั้นได้เต้ด่านเนี้ย
เยี่ยม
โดด2ขั้นได้ มาสวย โอเคเพราะกูพอดีกูจำแมปได้แล้วก็เลยไปไว แมปอ่ะ
โอ้
โอ้เสียงสะดุด
เอา
เสียงสะดุดโอเคไปต่อทางไหนทางไหนต่อทางไหนต่อ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้เปล่า
คุยกับตัวเองว่ะโอ้โหพี่ Bighome
อะไรอ่ะก็ต้องแบบต้องคุยกับตัวเองอ่ะ ไม่งั้นจะ
ไปทางไหนครับเนี่ย
นี่โอ้ยเกือบตกเกือบตกเกือบไปแล้วกูเต้ตกยัง
ลาวามาไว
เต้ตายยังเต้ตายยัง
โอ้แช่งกันนี่ว่า
อ้าว
เอ้าไปยังไงอะ เออ
อ้าวตายตายตายหมด เต้ชนะแน่นอน เฮ้ยเต้ชนะจริงด้วย
อะโอ้โหที่หนึ่งอะครับ
อะไรวะ
Treasure Hunt
Treasure Hunt
Treasure Hunt
อ่ะเกมนี้ก็ง่ายๆนะให้เราขุดแล้วหากุญแจแล้วถ้าหากุญแจเสร็จให้ปั๊มเปิดกล่องตรงนี้เราจะได้คะแนนแค่นั้นแหละ
เขาบอกว่า
แล้ว some block ก็อาจจะมี TNT อยู่ด้วย
ว่าได้ เจอ TNT
ถ้าเจอ TNT มึงจะ stun ประมาณ3วิ จบป่ะมา
มา
คือแต่ละกุญแจอ่ะมันจะได้คะแนนแตกต่างกันกุญแจทองแดงก็จะได้3กุญแจเงินจะได้5ส่วนกุญแจทองได้10มา เต้เวลาขึ้นมาเนี่ยให้มึงกด spacebar ค้างนะมันจะมี jetpack อยู่อะ นั่นแหละ
อ๋อได้ได้ได้
วู้ วู้เจอกุญแจไหมไม่เจอจบชีวิตเลย
เอ้ย TNT
แมบ แมบอ้าว
โอ้โห
โอ้โลกมันกลมๆจริงๆเจอไอ้ TNT เอ้ยเจอกุญแจกุญแจกุญแจเจอแล้วทองแดง ถ้าเจอกุญแจปุ๊บให้มึงรีบขึ้นไปเลยนะ กด spacebar ค้างแต่ว่าเวลาหาทางขึ้นอาจจะหายากหน่อย
Minecraft Simulator
มันต้องอย่างนี้ Minecraft Simulator ชอบคำนี้ว่ะ
ไม่เจอกุญแจเลยอะ
ลองขุดไปลึกๆดิจะเจอกุญแจทอง
โหลึกอะไรครับเนี่ยผมขุดจนมาสุดข้างล่างแล้วเนี่ยเจอ
มันแล้วแต่ดวงอะ แหวบ
โอ้โหดวงผมคงไม่มีอะตอนเนี้ยผมขุดไปจนแบบ
เออเจอ TNT อ่ะเจอแต่ TNT
ไม่เจออะไรเลยอะ
เฮ้ยเต้โอเค ถ้าเต้อยู่ใกล้ๆแถวนี้แสดงว่าแถวนี้ไม่มีอะไรเลยเอ้ยเจอกุญแจเงินว่ะ เปิด แวบได้5 คะแนน
อ้า ขึ้นไม่ได
อ้าว้
ช่วยด้ว
เออมึงติดอะไรเปล่าติดอะไรเปล่าเฮ้ยเจอกุญแจทองว่ะเฮ้ยเจอ2
ย
อันเลยเฮ้ย บังเอิญชิบหายเลยตอนนี้หาทางขึ้นไม่เจอ
ขึ้นไม่ได้ครับ
เฮ้ยเจอกุญแจอีกโอ้โหอะไรวะจะโชคดีขนาดนี้ โอ้โหเจอกุญแจอีกแล้วโอ้อะไรวะโชคดีจังวะ โอเคโอเค
ใช่ผมก็เหมือนกัน
โอเคโอเค
โอ้
โอเคกุญแจ4 คันแล้วก็อะไรอ่ะหีบอีก
เออมันต้องอย่างนี้
5
กุญแจเงินเปิด
โอเคครบละตอนนี้หีบทองแดงเหลืออันเดียวนะเต้ ต้องรีบไปหน่อย จบ
โอ้ไม่ทัน
ได้เที่ยวอะไรผมได้เที่ยวอะไรครับ
เสียเวลาการที่มันขึ้นไม่ได้อะ
เฮ้ยที่หนึ่งว่ะว้าว ว้าวที่หนึ่งิ
เก น
ได้26 point เต้ได้5 point
มาครับเกมที่7
เกมที่7นะครับทุกคน เกมนี้กูก็ยังไม่เคยเล่น
เออเกมอะไรครับเนี่ย
ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
เออบายบล็อก
เหมือนแม่เอาชีวิตรอดใช่ป่ะคล้ายๆลูกบาศก์คือแบบว่ามันแบ่งเป็น2 ทีมอะแล้วเราก็ต้องวิ่งแบบ ให้เก็บสีอะไรแบบนั้นหรือเปล่า แป๊บนึง
ผมไม่เข้าใจ
อ๋อให้วิ่งเก็บสีเต้ โอ้
ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาบอกว่า
ได้อย่างเงี้ยได้เลยได้เลย ได้เลยแบบนี้ง่ายมากง่ายมากครับ
อู้
อู้แต่ถ้าตกกูไม่รู้ไม่แต่ถ้าตกไม่รู้จะเป็นยังไงต่อ
เออ เขาบอกว่าตกแล้วก็จะมีพัดลมที่ทำให้มันขึ้นได้ครับ
อ๋อ แหวบ
ขึ้นไป ขึ้นไม่ได้
แต่มันขึ้นยากมากเลยอะ ตกอะ
ตกแล้วขึ้นไม่ได้อะเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
ช่วยด้วย
มาเลยเพื่อน โอ้ยตรงนี้มีแต่สีฟ้า ขึ้น
อ้า
ขึ้นเอาไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่
ร่วงอีกแล้ว
เฮ้ยเอาอะไรวะเอ้ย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 โอเคโอเคมาทางกูดีละ
ไม่นะ
แหวบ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 เดี๋ยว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 
ขึ้นไม่ได้ ช่วยด้วย เออขึ้นได้แล้ว
ขึ้นไปกูก็ตกอีกรอบ
อุ้ยสีฟ้า
เต้ ขอถามหน่อยถ้าเราตก
ครับ
ถ้าตกน้ำจะเป็นไงอะ
ลองดูก็ได้ครับ
เออ เอาแล้วจบเป็นไง
เก็บไปครับ เก็บไปแพ้ผมว่าผมแพ้สีชมพูแพ้แน่เลย
อาจจะแพ้ เรามาดูกันไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
อืม
ดูดิเห็นไหมเราชนะเห็นไหมเออเห็นไหมเนี่ยเราชนะเห็นไหมเนี่ยเราก้มหน้าแบบนี้ถือว่าแบบชนะโอเคนะ
เดี๋ยว ใช่เหรอ
เกม Flappy Bird ก็ง่ายๆนะครับ
แบบ เปิด
ก็โดดเหมือน Flappy Bird นั่นแหละ
โอ้โหโอ้โห
นั่นแหละโอ้ให้กดจำอ่ะต้องรีบก็ได้ โอเคสวย เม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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดปากเอ้า
เมเมเมอ้าวโดน
เอ้าตายเหรอ
ถ้าโดน3รอบถือว่าตายเลยเพราะชีวิตเรามีแค่3อัน
โดนรอบเดียว โดนรอบเดียวตาย
เอ้า เขาเขียนว่ามี3ชีวิตเอ้าอะไรของเกมนี้เนี่ยโอเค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 
อืม เร็วเขาเฮ้ย
เหลือแค่กูคนเดียวเหรอ
ใช่เหลือโฮมคนเดียวโฮมตายโฮมก็ชนะ
อ้าวเอาแสดงว่า อ้าวกู MVP อะดิ กู MVP ใช่เปล่า
เอาไม่
เกมต่อไปค่าย
เกมนี้นะครับผม
ก็คือต้องเอาชีวิตรอดอะ
อะไร
เอาชีวิตรอดอะนะ
มันจะหายไปเหมือนให้เราวิ่ง
เออมันจะตกลงไปอะ
เอาใช่
เออ
คล้ายๆ TNT รันใน
นั่นแหละ
Minecraft นั่นเอง
ใช่ใช่ใช่
เกมนี้จุดสำคัญก็คืออย่าวิ่งสองบล็อกเพราะไม่งั้นเราจะไม่มีพื้นที่
แต่ข้อดีคือเกมนี้กระโดด2ขั้นได้เปล่า เอาไม่ได้ มาเลยมาเลยเดี๋ยวกูจะฆ่าเพื่อนให้ดูโอ้ยอุ้ยเกือบไปแล้ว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 นะครับคุณเกือบไปแล้ว
โอ้
โอ้ยอะไรอะไรมันพุ่งขึ้นมา มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยอุ้ยยังไม่ตกครับยังไม่ตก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  กระโดดถึงเออถึงโอ้ ยังรอดครับยังรอดโอ้ยังอยู่บนสุดอยู่ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหกระโดดหล่นมา2ขั้นเลย
โอ้ โอ้โอ้
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ยล่วงเลยทีเดียว
โอ้ ถึงไม่ถึงโอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ไม่นะ
ไปนะ ไม่นะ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  โอเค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 เออโอเคเอออย่างนั้นแหละสวย สวย
เรียบร้อยเอ้ย Bighome ชนะบ้า
เฮ้ยกูชนะเปล่า
ชนะ
ชนะเหรอเฮ้ย อยู่แล้วเหรอครับพี่น้อง ตาสุดท้าย
เกมที่10
เกมสุดท้ายนะครับเกมเนี้ยเคยเล่นแล้ว
ตาสุดท้ายครับ
ก็คือเราต้อง
Puzzle ปากัวไปเก็บ
puzzle เราต้องเก็บอะไรอะจิ๊กซอว์
Puzzle ต่างๆมาประกอบนะครับผม
คือ พอเก็บได้แล้วเราก็ต้องเอามาประกอบ
ใครประกอบทีมตัวเองเสร็จก่อนคนนั้นชนะ
ใช่ ใช่ครับคุณตอบถูก
อุ๊ย สีอะไรครับเนี่ย Bighome สีชมพูใช่ไหม
มาเดี๋ยวกูไปตรงนี้ง่ายสุดละ กูไปเองตรงเนี้ย
ไปนู่นแล้วกัน โฮมไปข้างหน้าเราไปนี้
โอเค โอเค อันแรกอันแรกง่ายๆเนาะ
เอาล่วง
ง่ายๆนะครับคุณบางอันก็ง่ายบางอันก็ยากอันนี้ง่าย
มันควบคุมกันกระโดด
แต่ว่า
ยากมาก
กระโดดสูงไงชอบกระโดดสูง มาเก็บได้ละอันแรก อันนี้ไม่มีใครไปเก็บกูเก็บเองอ่ะ อันนี้ยากเหรอฮะไม่เห็นยากเลยเนี่ยเห็นไหมโอ้กระโดดชิวๆเนี่ยคนเก่งอ่ะเนี่ยคนเก่งอยู่ตรงเนี้ย
เอา ล่วง
แหวบ เก็บได้แล้วครับพี่น้อง
โอ้ขึ้นไม่ได้
ปึ๊บอ่ะ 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 ปึ๊บอ่ะปึ๊บอ่ะปึ๊บ อ่ะโอ้ยเกือบตก อ่ะเอ้ย กูเก็บได้ละ
เออ
โอเคอันต่อไปอันนี้
เอาล่วง
สวยเอ้าเฮ้ยล่วงเฉย
เอาพื้นไม่รีสปอน
ฮะ
พื้นไม่รีให้อ่ะ
คือยังไงอ่ะ
พื้นมันเป็นแบบพื้นล่วงได้อ่ะ
อ๋อแล้วมึงก็เกิดที่นี่ไหมอ่ะ
เอาตายเอา
อ๋อ
ช่วยด้วยโฮม อ๋อ ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เอาแล้ว ข้างบนไม่เอาแล้วขัดตรงไหนเนี่ย
โอ้โอเคสีชมพูตรงนี้ไม่มีใครเอาไปกูเก็บเอง เฮ้ย เราอยู่ต้องอยู่มุมเข้าไว้ กูโดน ตก พี่ว่าไปแบบปกติดีกว่า
เออ
ไปแบบปกติ เดี๋ยวไปอ่ะ
ตรงไหนอีกอะ
เหลือตรงเนี้ยไอ้ตรงปีนป่ายอ่ะตรงปีนเนี่ย นี่ตรงที่กูอยู่อ่ะเอ้าเฮ้ย
โอ้เอาแล้ว
อ่ะโอเค
ได้ไหม
ตกเลยโอ้ไม่ต้องละเต้ไม่ทันละไปกลับ
โอ้ยอย่าแหลกอย่าแหลก โอ้
ไม่ทันละครับไม่ทันละแต่เราชนะใช่ป่ะ
ไม่
เราแพ้
เอ้ย แพ้หนึ่งชิ้น
อะไรวะ จบแพ้ อ้าวเฮ้ย
ชนะ
อ้าวเฮ้ยชนะได้ไงวะ
ชนะหนึ่งชิ้น
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบเนี่ย
เดี๋ยวยัง
อ๋อครับครับครับ
สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมไปกดติดตามช่อง Bighome ด้วยนะครับผม
แล้วช่องมึงอ่ะ
ช่องผมด้วย Tay_hothead ครับ
ครับครับสำหรับวันนี้ไปละไปไม่ขี้เกียจขึ้นแฟนอาร์ตไปจบเลยจบเลย
ครับสวัสดีครับ